Apple ประกาศระยะเวลา support iPhone 15 ได้ patch ความปลอดภัยอย่างน้อย 5 ปี Apple จะเปิดตัว Vision Pro ในตลาดโลกหลังจากแนะนำ Vision Pro 2 ที่งาน WWDC 2024 ลือเผยขนาด iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max พร้อมเปรียบเทียบความต่าง iPhone 15 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ประกาศระยะเวลา support iPhone 15 ได้ patch ความปลอดภัยอย่างน้อย 5 ปี ที่ผ่านมา Apple ไม่เคยประกาศนโยบายออกมาชัดเจนว่า iPhone จะได้ support ความปลอดภัยนานเท่าไหร่ ถึงแม้ประวัติของ Apple ค่อนข้างดีเรื่อง support ที่ยาวนานก็ตาม ล่าสุดมีความชัดเจนขึ้นในเรื่องนี้ หลังจากสหราชอาณาจักรออกกฎ Product Security and Telecom Communication Infrastructure กำหนดให้ผู้ผลิตอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ต้องแถลงนโยบายด้าน patch ความปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งรวมถึง iPhone ด้วย Apple ได้ปฏิบัติตามกฎข้อนี้และชี้แจงว่า iPhone 15 Pro Max ที่เริ่มวางจำหน่ายในเดือนกันยายน 2023 มีระยะ support อย่างน้อย 5 ปี Minimum 5 Year หลังวันวางขาย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Apple ประกาศตัวเลขนี้ออกมาชัดๆ ให้เห็นกัน ถึงแม้ในทางปฏิบัติแล้ว ระยะเวลา support ของ iPhone 15 อาจยาวนานกว่านั้น แต่หากเทียบกับคู่แข่งร่วมวงการตอนนี้ยังน้อยกว่า Google Pixel และ Samsung Galaxy ที่ประกาศระยะเวลา support ให้นาน 7 ปี ที่มา Android Authority Apple จะเปิดตัว Vision Pro ในตลาดโลกหลังจากแนะนำ Vision Pro 2 ที่งาน WWDC 2024 Apple สามารถเปิดเผยการทำตลาด Vision Pro ในตลาดโลกในระหว่างงานประชุมนักพัฒนา WWDC 2024 วันที่ 10 มิถุนายนนี้ โดยใช้โอกาสในช่วงเปิดตัวซอฟต์แวร์ Vision OS 2 ตามรายงานของเว็บไซต์ MacRumors ความมั่นใจของ MacRumors มาจากรายงานล่าสุดของหมิงชิกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security ซึ่งออกมายืนยันว่า Apple Vision Pro จะพร้อมจัดส่งไปยังประเทศใหม่ๆ นอกจากสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ ได้แก่ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี จีน ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ หมิงชือกัวยังเชื่อว่า Apple Vision Pro จะมียอดจัดส่งทั่วโลกราว 400,000 ถึง 450,000 เครื่องในปี 2024 ที่มา MacRumors ลือเผยขนาด iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max พร้อมเทียบความต่าง iPhone 15 ในปีที่แล้ว Apple แผนที่จะเพิ่มขนาด iPhone ระดับพรีเมียม และจะเป็นการอัปเกรดในรอบหลายปีด้วย โดย iPhone 16 Pro มีขนาดอยู่ที่ 6.3 นิ้ว โดยเพิ่มจาก 6.1 นิ้ว ส่วน iPhone 16 Pro Max ก็มีขนาด 6.9 นิ้ว โดยเพิ่มจาก 6.7 นิ้วเช่นกันครับ แต่แม้จะอัปเกรดมาพร้อมขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้า แต่ก็มีองค์ประกอบหนึ่งที่จะมีขนาดเล็กลง นั่นก็คือขนาดของขอบจอแสดงผลที่ทั้ง iUniverse และ Instant Digital จาก Weibo ของจีน ได้ออกมายืนยันข่าวลือ พร้อมกับการเทียบขนาด iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ตามนี้ครับ และเมื่อปีที่แล้ว Apple เองก็ได้ลดขนาดของขอบจอแสดงผล iPhone 15 Pro โดยการใช้เทคโนโลยี LTPO มาแล้วเช่นกัน ซึ่งในปีนี้ก็จะมีการใช้เทคโนโลยี Border Reduction Structure BRS ช่วยให้วงจรใต้จอแสดงผลกระทัดรัด แต่มีประสิทธิภาพขึ้น แถมยังส่งผลให้จอดูเพรียวบางกว่าเดิมด้วย ซึ่งจากตารางเปรียบเทียบขนาดแล้ว ขอบหน้าจอของ iPhone 16 Pro อยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรลดลงจาก 1.71 มิลลิเมตรซึ่งลดลง 30%ในขณะเดียวกันขอบจอของ iPhone 16 Pro Max ก็อยู่ที่ 1.15 มิลลิเมตรลดลงจาก 1.55 มิลลิเมตรซึ่งลดลง 26%แต่หากเทียบกับคู่แข่งอย่าง Galaxy S24 Ultra ของ Samsung ก็อยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรครับ โดยการลดลงของขอบจอก็คาดว่าจะส่งผลให้สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมของ Apple กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกรอบจอแคบที่สุดในโลกด้วย และสำหรับผู้ใช้ที่มาจากรุ่น iPhone 15 Pro ก็จะเห็นความต่างของเส้นขอบหน้าจอได้ แม้หน้าจอจะใหญ่กว่าแต่ iPhone 16 Pro จะมีขอบหน้าจอที่แคบลง ฉะนั้นเอฟเฟกต์ที่สะท้อนมาตอนที่ถือและจ้องมาที่จอเมื่อใช้งานในชีวิตจริง จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก และใครที่ plan จะอัปเกรดจาก iPhone รุ่น Pro ทาง iUniverse ก็มีการเปรียบเทียบ iPhone 16 Pro Max กับ iPhone 13 Pro Max ที่เปิดตัวในปี 2021 มาให้ด้วยครับ แต่หากขอบจอที่ลดลงอาจจะยังไม่ได้ดึงดูดให้อัปเกรดมากพอ ก็คาดว่าทั้งการอัปเกรดเทคโนโลยีทั้งกล้อง ปุ่ม Capture Button และชิปใหม่ รวมถึงตัวเลือกสีใหม่ๆ ก็น่าจะมีให้พิจารณากันอีกทีก่อนเสียเงินกัน ที่มา MacRumors ฟีเจอร์ AI ขั้นสูงของ iOS 8 เช่น แชทบอทอาจให้บริการแบบ Opt-in iOS 8 รวมถึงระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ๆของ Apple ที่กำลังจะเปิดตัวในงานประชุม WWDC 2024 คาดว่าจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่อาศัยการทำงานร่วมกับ AI แต่ความสามารถขั้นสูงบางอย่าง มีแนวโน้มที่จะให้บริการแบบ Opt-in ซึ่งหมายถึงเจ้าของอุปกรณ์ต้องเปิดใช้งานด้วยตนเอง ฟีเจอร์ขั้นสูงอาจหมายถึงแชทบอทเนื่องจากมีรายงานว่า Apple ได้ระบุข้อตกลงกับ OpenAI เพื่อรวมเทคโนโลยีจาก ChatGPT เข้ากับ iOS 8 และคาดว่าจะมีการประกาศความร่วมมืออย่างทางการที่งาน WWDC 2024 อย่างไรก็ตามผู้บริหารของ Apple บางรายที่ไม่เห็นด้วยในความร่วมมือในครั้งนี้ เพราะเกรงว่าแชทบอทจาก ChatGPT อาจทำให้ชื่อเสียงของ Apple มัวหมอง แต่ Apple เชื่อว่าจะสามารถแยกตัวออกจากผลกระทบที่อาจก่อให้เกิดข้อขัดแย้งได้ โดยให้ทางเลือกแก่ผู้ใช้งานว่าต้องการรับบริการจากฟีเจอร์ AI ขั้นสูงหรือไม่ หรือสมัครใช้งานด้วยตนเอง นอกจาก ChatGPT ยังมีรายงานว่า Apple กำลังหารือกับ Google เพื่อนำ Gemini มาร่วมกับระบบปฏิบัติการของ Apple ด้วย ที่มา MacRumors แนะนำ 4 ช่องทางในการรับชม keynote งานประชุม WWDC 2024 Apple กำลังจัดงานประชุมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ WWDC ประจำปี 2024 ที่ Apple Park ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาแปซิฟิก ซึ่งตรงกับวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 0 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย งานดังกล่าวจำกัดการเข้าร่วมเฉพาะนักพัฒนาซอฟต์แวร์ สื่อมวลชน และบุคคลพิเศษที่ได้รับเชิญเท่านั้น แต่ทุกคนสามารถรับชม keynote ของงานประชุมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ WWDC 2024 ได้ง่ายๆ จาก 4 ช่องทางต่อไปนี้ เว็บไซต์ทางการของ Apple Apple จะ stream keynote งาน WWDC 2024 ให้ได้รับชมผ่านเว็บไซต์ Apple Event ซึ่งสามารถรับชมได้ผ่าน Safari Chrome Firefox และเว็บไซต์เบราว์เซอร์อื่นๆ แอป Apple TV ปกติแล้ว Apple จะนำเสนอการ stream หรือถ่ายทอดสดกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางแอป Apple TV ซึ่งรองรับทั้ง iPhone iPad Mac Apple TV รวมถึง Smart TV รุ่นที่มีแอป Apple TV แอป Apple Developer นอกจากแอป Apple TV เจ้าของ iPhone iPad Apple TV และ Mac สามารถรับชม keynote ของงาน WWDC 2024 ได้จากแอป Apple Developer YouTube เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุด เพราะรองรับเกือบทุกแพลตฟอร์ม และสามารถเข้าไปกดรับการแจ้งเตือน keynote ของงาน WWDC 2024 ได้แล้ว ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ